ที่ฮะมีเท่าไหร่ใส่เต็มที่
ด้านหน้าลงไปได้นะจ๊ะ ขามาจะเป็นอุปสรรคกับเธอไหมนะ
ที่
โซบะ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  ตายตายเจอท่านี้เข้าไป ด้านหลังก็ไม่ เรียกว่าร้ายทุกคนเลยทีเดียวเชียว
หมดแรงครับหมดแรงครับ
ให้น้ำให้น้ำ โอ้โห โชว์ท่าขยมเสากันเลยทีเดียวเชียว อันนี้18บวกห้ามดูนะ ดูได้20ขึ้นไป คือกัน โอ้โห ข้างหน้าอย่างว่างนะฮะ เร็วๆเดี๋ยวเสียเปรียบเขาใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ โซบะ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  อันนี้ดรัมเมเยอร์เก่าปะเนี่ย ลักษณะจะเป็นดรัมเมเยอร์เก่า เยอะทุกท่าเลย
คนสุดท้ายคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้ว กดคะแนนนะกดคะแนน
อ้าวโชว์ตัวเองเลย
โอ้โห เด็กเอฟทีเดียวเชียว
ไม่มีใครยอมใครนะทีนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอเค ไม่ธรรมดาอ่ะ
เรียกว่าสุดๆจริงๆเลยวันนี้ทุกคนเลย
เรามี3 รางวัลนะครับนะฮะ
ค่ะ
รางวัลแรกเลยเป็นรางวัลเงินสดมูลค่า500 บาท
ค่ะ
สำหรับคนที่กระตุกไม่หยุดนะครับนะฮะอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวให้กรรมการมาบอกครับว่าเป็นท่านใดดีมายืนครับยืนครับยืนข้างหน้าครับยืนตั้งเบอร์ตั้งเบอร์หน่อยนะ
ค่ะ
ยืนหน่อยแล้วยืนหน่อยแล้ว นะฮะ ยืนไว้นะครับอย่าให้ผิดหมายเลขนะครับอันนี้หมายเลข1หมายเลข2
ยังไงคะ
ถึงขั้นหอบกันเลยทีเดียวเชียว
บอกว่ายืนไม่ไหวแล้วขอนั่งได้ไหม
ได้ฮะได้ฮะเอาเลยฮะใครมียาดมยาดมน้ำนมน้ำอะไรเนาะ
ยามงยาหม่องหรือจะเป็นเพียวๆมาเชิญก็รับนะคะ
ได้นะฮะ อ๋อ มีพิเศษเพิ่มอีก1รางวัลด้วยนะครับก็ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วโอ้โห
เอ๊ขอบคุณด้วยสำหรับรางวัลที่เพิ่มขึ้นมาด้วย
เพิ่มรางวัลมาด้วย
ค่ะ
อ่ะเอารางวัลที่4ก่อนแล้วกัน
นะคะ
เป็นรางวัลกระตุกไม่หยุด นะฮะ กระตุกไม่หยุดอ่ะอีกสองท่านไปไหนแล้วฮะกระตุกหายไปไหนแล้วครับ
ยังไงคะ ขอเชิญแดนเซอร์ของเราด้วยนะคะ
มาเร็วแล้วสาวใส่หมวกไปไหนฮะมายืน
นะ
นะครับ รางวัลเงินสดมูลค่า500 บาทกระตุกไม่หยุดนะครับผมมองแล้ว ผมบอกได้เลยว่า
โอ้โห อะไรนะคะ
ผม
เก็บเงินไปแทงหวย
เอาไว้แทงหวยพรุ่งนี้โอเคนะครับนะผมเห็นเลยว่ามีอยู่หนึ่งท่าน ถึงเธอจะลีลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตั้งแต่2เพลงที่ผ่านมาเธอไม่เคยหยุดเต้นเลยนะฮะ
ค่ะ
มีอยู่คนหนึ่งเลย
ใครคะ
นะครับมีอยู่คนหนึ่งเลยนะฮะอ่ะประกาศรางวัลครับ
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
ในฐานะของกรรมการที่ตั้งมา มีทั้งหมด5ท่านนะคะขอเสียงจากน้องๆในครอบครัวของเราทุกคนนะคะ รางวัลที่ ปกติมี3รางวัลนะคะแต่2รางวัลนี้เดี๋ยวพี่อ้นให้เองนะคะ ให้รางวัลปลอบใจก่อนเป็นรางวัลใหญ่หน่อย ให้ใครดีเอ่ยรางวัลที่อ้วนให้เอง อ่ะน้องเบฟยืนขึ้นค่ะไหนสมควรได้ไหมคะรางวัล
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยแล้วกันนะคะ
5,000 บาทค่ะ5,000 บาทคนนี้ค่ะเสียงปรบมือให้น้องเบฟด้วยค่ะ
อีกสักทีค่ะ
ส่วนรางวัลที่3นะคะมี2รางวัลนะคะ มีเสื้อยืดแล้วก็รางวัลละ500 บาทตอนนี้ขอเสียงปรบมือรางวัลที่3ท่านที่1ค่ะ
ค่ะ ทางไหนคะ
ให้หมายเลขเลยคะ รางวัลโชว์พี่หน่อยค่ะ
ตายค่ะ ใครดีคะ
ใครดีคะใครดีคะ
รางวัล500 บาทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสองท่านค่ะสองท่าน
หนึ่ง สองท่านนะครับท่านแรกเลย ท่านแรกเลยผมให้หมายเลข6ครับผมนู่นเลยขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
ขอเชิญพี่วินัย
เอาหมายเลข 5หมายเลข5ขอโทษทีฮะ
ขอเชิญพี่วินัยค่ะพี่วินัย
นะฮะเรียนเชิญ
เสื้ออยู่ที่ใครคะ
คุณวินัยครับผม
เสื้อรักจังนะคะให้กับอยู่ที่พี่ปูนะคะ
นะฮะอยู่ไหมครับ
พี่หัวหน้าช่างก็ได้ค่ะ ที่นั่งตรงนู้นนะคะพี่อ้วนจำชื่อไม่ได้มอบให้น้องหน่อยค่ะอันนู้นค่ะที่นั่งอยู่
นะครับนะเรียนเชิญนิดนึงครับผมนะฮะ เรียนเชิญท่านหัวหน้านิดนึงนะครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นะฮะเป็นเกียรติมอบรางวัลให้กับน้องๆพนักงานเรานิดนึงนะครับนะฮะ รางวัล
ค่ะนี่ด้วยค่ะนี่ด้วยค่ะ
ได้นะครับนะครับ มากับน้องหมายเลข5นะครับขอบคุณครับ
รางวัลที่3อีกท่านหนึ่งค่ะ
อีกท่านหนึ่งไม่ต้องบอกนะครับว่าใครนะฮะ นู่นเลยหมายเลข4ใส่หมวกนู่นนะฮะนั่น
นั้นได้ไปแล้วอ่ะ 5,000 บาทใช่ค่ะใช่
เอาได้ไปแล้วเหรอฮะเอาไว้ตายแล้วไม่รู้นะอันนี้เลยจะมีใครนะฮะยืนโบกมือโบกไม้อยู่นี่นะฮะ นะครับนะตบมือให้หน่อยครับ นะฮะเรียนเชิญ
พร้อมเสื้อเดี๋ยวรับที่พี่อ้วนนะคะ
ครับผมนะฮะเรียบร้อย
ส่วนรางวัลที่2กับรางวัลที่1
ครับ สองท่านครับยืนข้างบนเลยครับโพเดียมเลย ถูกต้อง
รางวัล ที่2นี่รางวัลกระตุกทุกมันทุกเม็ด
นะมันทุกเม็ด
เมื่อกี้อยู่ไกลค่ะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ
จ้า นะฮะ ครับ
ขอกระตุกให้เห็นชัดๆอีกครั้งค่ะ
นะครับ โอ้โห
เซิร์ฟ30 วิ
โอเคเอา มาเลยตกไป อ่ะ เหลือ2หน่อแล้วฮะเต็มที่เต็มที่ ใครเชียร์คนไหนชื่นชอบคนไหนจัดไป โอ้โห แม่ไม่มีใครยอมใครจริงๆ โอ้ โอ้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  มา
โอเค
โอเค เดี๋ยวจะหัวใจวายตายก่อน <laughs> นะฮะ
อันนี้รางวัลนี้นะคะเชิญพี่ปูค่ะมอบให้น้องด้วยนะคะ
ครับผมนะฮะ
รางวัลนี้ท่านใดคะขอเสียงหน่อยค่ะ
กระตุกไม่หยุดฮะกระตุกไม่หยุดเหมาะสมกับใครเอ่ย ถ้าหมายเลขหนึ่งขอเสียงหน่อย หรือว่าควรจะเป็นหมายเลขสองขอเสียงหน่อย และผู้ที่ได้รับรางวัลกระตุกไม่หยุดได้แก่หมายเลข2ครับ โอ้โห อีกหนึ่งรางวัลครับผมนะฮะ
ทีนี้ก็คงเป็นที่ทราบกันนะคะว่ารางวัลที่หนึ่งกระตุกทุกเส้นสเต็ปเป๊ะเมื่อกี้พี่วันยืนข้างหลังอะค่ะก็ยังไม่ค่อยเห็น
ครับ แม่ ครับ เอาละฮะ
ไม่ค่อยดี
อ๋อเดี๋ยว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 ฮะเดี๋ยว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 ฮะ
โอเค
อยากจะบอก
ได้รับรางวัลจากพี่วินัย
นะครับขอเสียงหน่อยครับนะ สุดยอด ไป
โตเลย
เป็นไง ไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้ โอ้โห โอเคขอบคุณครับ